I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เรามาเล่นเกม Toriko นะฮะ part ที่สามนะฮะ ตอนแรก part ที่แล้วก็บอกว่า part ที่สามเพราะอะไรรู้ไหม part ที่สองที่ผมทำไว้ไม่สามารถอัดลง YouTube ได้นะ ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่มันไม่สามารถอัดได้นะ ผมก็เลยต้องมาเล่นในนี้ ผมก็เลยต้องมาทำ part สามใหม่นะ อย่าเข้าใจผิดอะไรนะ มันตะปู ตอนแรก part ที่แล้วนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันได้ทำอะไร ผมเพิ่งมารู้ว่า อ้าว แล้วพอเราเดินมาทางนี้ อ้าว มันมีแม่น้ำนะ พอเราลงไปแล้วมันก็จะมีปลาประหลาด มันให้เราทำมัน มันให้เราล่า น่าจะเป็นล่าไอ้ปลานี่ นี่ฮะ อ่า ตาย ผมมาสึกก็ตามมาโดยไร้ประโยชน์นะ ผมว่าเราฆ่าตัว โอ้ เล่นในน้ำยากนะ โอ้ ในน้ำเล่นยากเหมือนกันนะฮะเนี่ย เอ้ย เอ้ย ขึ้นไปหายใจไหม ไม่ต้องนะ ตอนแรกนึกว่าต้องขึ้นไปหายใจด้วย คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะฮะ ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะ ยังไม่ได้อะไร ไอ้โคมัสึมันเก็บมาแล้วเนี่ย โอ้ย ปลามันน้ำหนักน้อยมากเลย อ๋อ ใช่ ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค เฮ้ย ใจมาอีกแล้ว เออ ให้โคมัสึเก็บไปฮะ ได้ฮะ เหลืออีกตัวหนึ่งเราต้องจัดการนะ แล้วขี้เกียจแล้ว อ่า ได้อีกแล้วฮะ เอ้ย ขอโทษนะ ก็ขอหยุดไว้สักแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยพอดีงานก็มาต่อกันเลยนะฮะ เมื่อกี้ก็มีธุระแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เราก็ได้เนื้อมาแล้วฮะ มันให้ล่าเนื้อปลาแล้ว
疲れました。
เมื่อกี้อาจจะไม่มีเสียงพูดไปหน่อยนึงก็ขอโทษด้วยนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ อ่ามา save กันก่อนเลยนะ โอเค save complete complete จ้าจ้าห้าซานี่ได้รับบทเป็นซานี่อีกแล้ว
さあ始めるし。
ไปไปล่าอะไรเอ่ย
いただくぞ。
ก็ย่อเมื่อกี้อาจจะไม่มีเสียงโฟนาไมค์พอดีลืมเปิดไมค์ไปไปหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุนอืมได้มาแล้วไม่ใช่นะลงมันให้เราล่าอะไรกันแน่
ねえお兄ちゃん。
ไว้ปูอะฮะล่าปูวิปูเวลเจ็ดนะฮะไปปูเม่โอ้ยปูเก่งฮะแล้วปลามันมายุ่งอะไรด้วยไม่รู้นะอืมพันเชอร์อืมพันเชอร์พันเชอร์เติร์ดเติร์ดพันเชอร์โอเคชนะแล้วนะโอเคอ่ะไม่ใช่เนื้อให้เราล่าอะไรอ่าไปต่อได้นะน่าจะเป็นตัวอะไรที่เราไม่รู้จัก
ふわっと。
อะไรล่ะโอ้เสียงเพลงเร้าใจไอตัวเนี้ยวิเวลสิบสองสงสัยคงจะเก่งน่าดูเฮ้ยหัวมันเป็นมะม่วงฮะ
相手になってやろうじゃねえか。
อ๋อไม้ต้อยไอ้คู่ชนะ
決まったぜ。
ไม่ได้มั่งเฮ้ยโอ้ยเอฟมีโอ้ยมีความสามารถกินได้เฮ้ยสำเร็จแล้วนะไม่สำเร็จแล้วแต่เราก็ยังไม่หยุดนะนี่อะไร
もらっとこ。
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไว้สักตัวหนึ่งก็ไม่ได้
いただくぞ。
หมด อ่าชนะ
もらっとこ。
อืมโคมัสึไม่มาด้วยไม่มีใครทำอาหารนะ โอ้ย ลืม ตึ๊ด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 ถึงละ ครับ นะฮะ อ่าเสือบัก โอเคสำเร็จแล้วนะ ผ่าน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  โอเค จุ๊บ Save complete เออตอนนี้ผมอัดไปกี่นาทีแล้วสี่นาทีนะ ได้อีกด่านนึงวะ เฮ้ยเฮ้ยสองด่านดีกว่า
ここ
โอเค
探索を始めよう。
รอกันเลยฮะล่าต้นไม้ ล่าต้นไม้ โอ้เสียงหมีมันดัง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บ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  จึ๊บ
ところで
อาจะเป็น
あいつを狙うとし。
เฮ้ย ให้เราไปไหนเนี่ย ว่าเราจะโฟกัสเอา โอ้ยเฮ้ยนี่หรือเปล่า ไม่ใช่นะ กดกด ไปทางไหนนะ อ่าไปทางนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย มันติดผิดแล้วฮะ เฮ้ย ด็อกกิ้งได้แล้วฮะ เฮ้ย เมื่อกี้ลืมพูดอีกแล้ว นิดหน่อยนิดหน่อยฮะ เก็บอะไรฮะดอกไม้ฝรั่งฮะ
いいものだね。
มีแค่อันเดียวนะ อ๋อโอเคโอเค โอเคนะฮะ
あいつを狙うとしよ
ออกไม้ต้อยยิงพิษ อ่าชนะแล้ว
う。もらっていこ
ไปกันเถอะ กลับฮะ เหลืออีกอันหนึ่งนะฮะแล้วเราไปเอา อีกที่หนึ่งนะฮะไม่ไกลเท่าไหร่ วันนี้น่าจะเกินห้านาทีแล้ว ไม่เป็นไรฮะนิดนึง จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ โอ้เสียงกระตุกหน่อย อ่านี่ไงฮะ
う。もらっていこう。
ได้แล้วนะไป โอ้โหตกใจไป อ่า
みんなお疲れ様。目標達成だ。
โอเคนะฮะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะก็บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย